ท่านผู้ชมครับมีงานหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านตามยายไหมครับเพราะว่าเธอไปลงพื้นที่เนาะไปบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดอยู่แถวแถวถนนพระรามสองนะครับท่านผู้ชมฮะคือเธอเนี่ยไปร่วมงานนี้ฮะเป็นงานยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีของยูมีพลัสกรุ๊ปนะฮะงานนี้ครับ
ค่ะ
UME FUNFEST ครับท่านผู้ชมฮะโอ้เรียกว่าเป็นงานยิ่งใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าเขาจัดเป็นครั้งที่สี่แล้วนะแล้วก็จัดต่อเนื่องหลายวันเลยนะฮะเมื่อวันที่หกถึงสิบธันวาคมที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมฮะงานนี้ถือว่าเป็นงานเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับบรรดานักธุรกิจของ
อืม ค่ะ
ยูมีพลัสกรุ๊ปนะฮะเอาเป็นว่าแม่งานจะมีอะไรสนุกสนุกบ้างยายไหมลงพื้นที่เก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ดูกันครับ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะส่งท้ายปีสุดยิ่งใหญ่สุดอลังการค่ะ กับงาน UME FUNFEST นั่นเองนะคะ ของบริษัทยูมีพลัสอุ้ยแต่แล้วขออนุญาตนะคะท่านประธาน นี่แหละค่ะ เชิญค่ะ นี่คือเหล่าบรรดานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ประธานคุณติ๊บแล้วก็ประธานชายของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องถามถึงงานปีนี้หน่อยค่ะ ประธานชายค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ปีที่สี่เนี่ยคือเราจะจัดให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม จัดเต็มไปเลยอืม
โอ้โหค่ะ ปีนี้ของเราเป็นที่พึงพอใจแค่ไหนคะ
ค่ะปีนี้นะคะเป็นที่พึงพอใจมากเลยไหมนะคะเพราะว่าเรามีนักธุรกิจที่ระดับเงินล้าน
อืม
เพิ่มมากขึ้นบอร์ดเราเนี่ยยาวตั้งแต่สุดปลายทางมาถึงนี่เลย อันนี้คือภาพของนักธุรกิจประสบความสำเร็จในปีนี้
ค่ะ แล้วเราตั้งเป้าไว้ว่าปีหน้าอย่างนี้ค่ะ เราจะเติบโตมากน้อยขนาดไหนคะประธานชาย
ครับ ก็คิดว่าเติบโตจากปีที่ผ่านมาเนาะเราเจอ สถานการณ์โควิดอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เริ่มฟื้นคืนนะครับ แล้วก็เราคิดว่าปีหน้านะฮะเราจะก้าวกระโดด
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างการตลาดเราจะวางไว้นะฮะแบบก้าวกระโดด นักธุรกิจทุกๆท่านก็พร้อมเต็มที่ครับที่จะไปสู่เป้าหมายตัวเองที่ยิ่งใหญ่ครับ
ค่ะ กิจกรรมในงานบ้างคุณติ๊บค่ะ
กิจกรรมของงาน Funfest นี่นะคะตั้งแต่วันที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยนะคะวันแรกเรามีการประกวดการทำสีผม two-tone แบบสไตล์ชิคอะส่วนวันที่สองเนี่ยเป็นการประกวด ambassador นะคะ
อืม
เราก็จะให้เห็นว่าสินค้าเราก็จะมีกลุ่ม cosmetic
อืม
นะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ ที่เติบโตมากทั้งในและต่างประเทศ เราก็เลยมีการประกวดแต่งหน้านะคะ ส่วนวันนี้วันที่สามค่ะยายไหม
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราประกวดเกษตรเงินล้าน
อา
ประธานนะคะ ตั้งใจมากเลยที่จะ ก็เรียกว่าให้กำลังใจเกษตรกรให้เขาเป็นมนุษย์เงินล้าน เกษตรกรเขามีศักยภาพ นะสามารถเงินล้านได้ แตะเงินล้านได้ฉะนั้นก็อยากสนับสนุนให้เขาได้เปลี่ยนแนวคิดมาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยเขาจะ
อืม
ใส่สูทผูกไทเดินออกจากสวนแล้วก็มารับเงินล้าน
ปีหน้าย่างกับปีที่เก้าเนาะจากผลทั้งหมดนะที่เราทำมาตั้งแต่ต้นกลับมาถึงปีนี้มันถูกสะสมมาเกินสามสิบไร่เนี่ยเรียกว่าเป็นอาณาจักรเพราะฉะนั้นนี่นะครับทุกอย่างยูมีพลัสเตรียมพร้อม
ค่ะ
ปีหน้าการตลาดเราจะแบบมุ่งมั่นมากเราเชื่อว่าการเติบโตน่าจะกว่าเท่าตัว
โอ้โฮ
อ่านะครับ
แล้วนี่เรามีเพิ่มลายก็คือ แลบฟีโรโมน perfume คือน้ำหอมกับยายไหม
ที่ใหม่เห็นอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะเดี๋ยวใหม่ขออนุญาตให้คุณติ๊บพาไหมเข้าไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปที่แลบนะตอนนี้ปล่อยให้ขบวนเขาเริ่มเดินกันก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปแจมกับขบวนด้วยนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ขอสโลแกนเศรษฐียูมีพลัสเงินล้านหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม ตอนนี้ไหมอยู่ที่แลบแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ไหมสงสัยอย่างหนึ่งคุณติ๊บค่ะปกติแล้วเนี่ยทางยูมีพลัสเขาจะมีสินค้าเยอะแยะมากมายแล้วเป็นแลบที่เกี่ยวข้องกับน้ำหอมด้วยคุณติ๊บไปมายังไงอะคะถึงมีแลบมีน้ำหอมเป็นของตัวเอง
ค่ะนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าโรงงานเราเนี่ยผลิตเกี่ยวกับเครื่องสำอางเสริมอาหารนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมีเพิ่มอีกรายหนึ่งก็คือเป็นตัวแลบฟีโรโมน perfume ตลาดน้ำหอมเนี่ยมันเป็นตลาดแฟชั่นที่ใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะน้ำหอมเนี่ย
ค่ะ อืม
มันช่วยทำให้คนเราอ่ะ
กินแล้วมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอย่างนี้เหรอคุณติ๊บ
ใช่บางคนบอกว่าเติมเสน่ห์จริงๆแล้วมนุษย์คนเราเนี่ยจะมีตารางธาตุอยู่ในร่างกายเราตั้งแต่ธาตุดินธาตุน้ำลมไฟ
ค่ะ
นะทีนี้คนธาตุไฟสังเกตได้ว่านะคะเขาจะมีการเผาผลาญภายในเนี่ยค่อนข้างจะผิดปกติ
อ่า
จะทำให้เขาเนี่ยเป็นคนหิวง่ายนะคะเป็นคนขี้หงุดหงิดคนธาตุไฟควรจะใช้น้ำหอมกลิ่น ที่ช่วยทำให้เขามีอารมณ์เย็นขึ้น การที่ผู้หญิงคนเราเนี่ยอะนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเขามีการตกไข่เนี่ยจะเขาจะมีฮอร์โมนที่ชื่อว่าฟีโรโมนออกมา
อืม
กลิ่นเฉพาะตัวเขาจะออกมา เราทำน้ำหอมวิจัยร่วมไปกับประเทศฟินแลนด์นะคะวิจัยกับผู้หญิงที่หนึ่งร้อยคนนะคะที่ทานยาคุมสามสิบคน
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็คนที่ปล่อยให้มีการตกไข่ ตามรอบเดือนของเขานะคะให้ใส่เสื้อแล้วก็ออกกำลังกาย
อืม
ให้เพื่อให้มีเหงื่อออกมานะคะถอดเสื้อออกมาให้ผู้ชายดม
อืม
เสื้อที่ถอดจากผู้หญิงที่ตกไข่โดยธรรมชาติอ่ะผู้ชายสูดดมแล้วมีอารมณ์ทางเพศ
อา อ๋อ
แล้วส่วน สามสิบคนที่เขาทานยาคุมสูดดมแล้วจากการวิจัยเนี้ย
อืม
ไม่มีผลใดๆเลยกับความรู้สึกทางเพศฟีโรโมนนี่คือความรักความสัมพันธ์
อืม อา
นะมีความสัมพันธ์ความรู้สึกผูกพันแล้วก็มีวิถีชีวิตที่ใกล้เคียงกันฟีโรโมนเนี่ย เขาจะมีอารมณ์เรื่องของความเป็นผู้นำ
เวลาที่เราจะไปเจอใครอย่างเงี้ยคุณติ๊บขาเราก็ควรที่จะเลือกว่าเราต้องฉีดน้ำหอมกลิ่นไหนเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์นั้นด้วยใช่ไหมคะ
เราเป็นธาตุไหน
อาต้องดู
เราควรที่จะฉีดน้ำหอมธาตุนั้นน้ำหอมเนี่ยในแวบแรกที่ยายไหมฉีดเนี่ยผ่านมาสักหนึ่งชั่วโมง
อืม
กลิ่นนี้จะเปลี่ยนกลายเป็นกลิ่นของยายไหมที่เกิดจากพลังของก็ฮอร์โมน
เปลี่ยน อะฮะ
ฟีโรโมนขับออกมา
ค่ะ
ทำให้กลิ่นของน้ำหอมกลิ่นนี้หอมละมุนตามสไตล์ธาตุกลิ่นกายของมนุษย์เราเนี่ยมีความหอมอยู่แล้ว
อืม อืม
เพียงแต่ว่าอาบน้ำให้สะอาด นะคะอย่าให้มีแบคทีเรียเกิดการหมักหมมเกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ แต่วันนี้พอเรามีน้ำหอมขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยให้กลิ่นหอมกายเราเนี่ยมันจะหอมยิ่งขึ้นเป็นเฉพาะกลิ่นของเราน้ำหอมที่ดีก็ต้องติดทนนาน คำว่า พาฟูม
อืม
เป็นน้ำหอมที่มีความเข้มข้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันจะติดทนนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเลยนะฉีดบนเสื้อผ้าเนี่ยอยู่ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงฉีดบนผิวกาย
ค่ะ
ก็อาจจะดูได้วันหนึ่งจนกระทั่งเราอาบน้ำ
อืม
บางคนนะคะสูบบุหรี่จะมีกลิ่นของบุหรี่นะคะเหม็นมากไหม
ติดมากติด ใช่
เราเหม็นเนาะแต่รู้ไหมคะน้ำหอมเราชื่อว่า
อืม
Success ฉีดปั๊บทำให้กลิ่นบุหรี่นั้นหอมรันจวนเซ็กซี่สไตล์ผู้ชาย
โอ้โฮอุ๊ยพูดแล้วอยากเห็นแล็บของคุณติ๊บน้ำหอมของบริษัท Umeplus Group จำกัดได้รางวัลมาด้วยเหรอคะพูดถึงรางวัลนิดหนึ่งค่ะ
Marketing Product Awards นะคะรางวัลนี้เราก็ได้รับ
อืม
ได้รับมานะคะจากการที่เรามีการตลาดที่ยอดเยี่ยมนะคะของอาเซียนอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนได้เชื่อมั่นว่าน้ำหอมเราเนี่ยออกแบบมาให้เข้ากับเจ้าเรือนธาตุของแต่ละคนแล้วนะคะก็ยังสามารถทำตลาด
อืม
ได้ติดระดับโลกกับเขาได้ด้วย
อือฮึ
นะเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเรานะคะคุณยายไหม
ค่ะเอางี้คุณผู้ชมไหนๆก็เราอยู่ที่แลบแล้วนะคะเดี๋ยวให้คุณติ๊บพาไปชมหน่อยว่าเอ๊ะถ้าผู้ชายที่สูบบุหรี่ต้องฉีดกลิ่นไหนตัวไหนบ้างคุณติ๊บขาอยู่ด้านไหนคะ
นั่นเลยค่ะ
อาไปค่ะคุณติ๊บเชิญค่ะ มาดูน้ำหอมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณติ๊บขาของเรามีกี่กลิ่นนะคะทั้งหมด
น้ำหอมตอนนี้ของเรานะคะ พัฒนาออกมาเนี่ยสิบเอ็ดกลิ่นเลยไหม
อื ม
คุณผู้ชายที่สูบบุหรี่นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็จะเป็นลักษณะของคนธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นชอบคิดมองโลกกว้างนะคะเป็นคนคิดบวกนะนะคะฉะนั้นกลิ่นที่อยากจะแนะนำเลยก็คือนี่แหละชื่อว่าเฮอร์มิสฉีดแล้วเนี่ยกลิ่นหอมเซ็กซี่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
โอ้ฉีดไปเนี่ยสาวๆลุมล้อม
โอ
กรี๊ดก้ราด
และถ้าผู้หญิงอย่างเราที่เป็นสาวธาตุไฟอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ของใหม่ใหม่เป็นผู้หญิงใช่คุณติ๊บ
อ๋อเนี่ยเป็นธาตุไฟเหมือนกันใช่ไหมคะ อ๋อถึงว่าโอ้ถึงว่าในไหมนี่ถึงพูดเก่งกระตือรือร้นเป็นคนธาตุไฟนี่เอง
ทั้งหมดแปดกลิ่นนะคะนี่ดมกลิ่นของสาวธาตุไฟค่ะ
อันนี้เป็นของผู้ชายก่อนนะคะ
อันไหนของผู้ชายคะอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะอันนี้ผู้ชายนะคะ
อ่าขอดมผู้ชายนะคะ อืมหอมแบบเย็นๆสดชื่นสดชื่นนะ
นี่ค่ะ
ดูสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงอ่านี่ของผู้หญิง
อันนี้ของผู้หญิง นะ
อืมหอมมีเสน่ห์นะคุณติ๊บ
รู้สึกถึงแบบพลังอะ
ใช
เส่ริมพลังให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นรู้สึกอยากจะทำอะไรที่สิ่งใหม่ๆเห็นไหมไม่ชอบไหมเห็นไหมทอดไฟ
อืม อืม อืมหอมอันนี้ไม่ชอบใช่ไม่ชอบแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบกลิ่นแบบหวานๆเซ็กซี่เย้ายวนคุณติ๊บหากลิ่นไหนดี
อืม อันนี้นะคะคนเซ็กซี่เย้ายวนต้องเป็นคนธาตุลม
อ่า
คิสซี่นะคะธาตุลมอ่ะดมดมไหม
อ่า
หอมหวาน
ใช่หอมเย็นๆหวานเย็นๆกลิ่นเขาจะละมุนกว่า
แต่ก็มีเสน่ห์นะแต่เสริมความมีเสน่ห์
ถ้าเป็นใหม่อะใหม่อยากใช้ทุกธาตุแต่อยู่ที่ว่าวันนั้นใหม่อยากจะ feel ไหนอ่าถ้าใหม่อยากจะไปคุยกับผู้ใหญ่สักนิดนึงต้องการความน่าเชื่อถือใหม่อยากจะฉีดธาตุไฟแต่ถ้าใหม่อยากจะแบบ มีเสน่ห์เย้ายวนนิดๆอ่าใหม่อยากจะฉีดธาตุลมค่ะ
ใช่ค่ะต้องธาตุลมของประธานเองนะ
ใช่
ที่ชอบอันเนี้ยชอบนี้เลย Sexy Girl พอฉีดแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราอะ หอมเซ็กซี่สร้างความเป็นผู้นำขึ้นมาด้วยมั่นใจ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาลองน้ำหอมที่บอกเลยว่าจะสะท้อนฟีโรโมนของเราออกมาได้ชัดเจนมากๆใครเป็นธาตุไหนอะไรยังไงถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจเรื่องของตารางธาตุนะคะก็มาตรวจเช็คกันได้คุณติ๊บหาช่องทางถ้าอยากจะมาลองสินค้ามาสั่งซื้อได้ช่องทางไหนบ้าง
บริษัทเราตั้งอยู่ที่ซอยพันท้ายนรสิงห์นะคะหลังโรงเรียนอัสสัมชัญอยู่ตรงสมุทรสาครนี้หรือตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะที่สนใจอยากมีรายได้เพิ่มอยากมีสุขภาพที่ดีหรืออยากจะมาเยี่ยมชมบริษัทเรานะคะก็เรียนเชิญทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวยูมีพลัสยูมีพลัสกรุ๊ปยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอค่ะ
นี่แหละค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะดรพิยาวดีพันเศษประธานผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปจำกัดมากๆนะคะขอบพระคุณคุณติ๊บมากๆค่ะ ยูมีพลัสให้อะไรกับเราบ้าง แล้ววันนี้อยากจะบอกอะไรกับบริษัทเชิญค่ะ
ครับจริงๆแล้วก็จากคนธรรมดาที่ติดดินมากๆนะครับ ปัจจุบันเรามีรถมีเงินที่เป็นเงินเก็บได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับผมบริษัทนี้นะครับเป็นบริษัทที่มั่นคงแล้วนะครับ
ค่ะ
อยากจะขอขอบคุณนะคนที่เปิดโอกาสให้กับเราดีกว่านะที่ทำให้เรานะครับมีวันนี้ได้
มองเห็นอะไรในบริษัทค่ะ
ค่ะ ค่ะมองเห็นว่าบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปนะคะซึ่งท่านประธานทั้งสองท่านก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากๆก่อตั้งบริษัทนี้นะคะเพื่อเปิดโอกาสมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับทุกๆคนค่ะที่นี่พร้อมนะคะที่จะนำพาทุกๆท่านไปประสบความสำเร็จร่วมกันขอเรียนเชิญเข้ามาเยี่ยมชมบริษัทยูมีพลัสกรุ๊ปนะคะ
ค่ะแปดปีแล้วเห็นบอกว่าทางบริษัทเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปเยอะขนาดไหนคะพี่
ค่ะ เยอะมากค่ะ คือเริ่มจากลูกเลยลูกจากปตรีมหาลัยปโท ก็ได้เงินจากบริษัทยูมิพัฒน์ทำให้ครอบครัวเราเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์ทำให้เราเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ก็ตอนนี้จากที่เราอายุ ห้าสิบ กว่านะคะ แต่เราเปลี่ยนแปลงได้โดยเราไม่ต้องศัลยกรรมเลยผลิตภัณฑ์ของบริษัทยูมิพัฒน์ช่วยดูแลเรื่องสุขภาพคนในครอบครัวเราค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ บริษัทเอเชียยูมีพลัสทำให้เรามีรายได้นะคะ ดูแลครอบครัวเลี้ยงครอบครัว
เราอยากหาจุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจุดเปลี่ยนนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นจุดเปลี่ยนที่พัฒนาได้และต่อยอดได้นะครับ และที่สำคัญคือธุรกิจนี้สามารถขยายการเติบโตโดยที่เราลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง เมื่อสำเร็จแล้วนะครับเขาจะยังคงรักษาในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ส่งต่อนะครับให้กับคนที่สำเร็จตามเรามานะครับ ให้เขาสำเร็จเหมือนเราได้นะครับ
บริษัทเปลี่ยนแปลงชีวิตเรายังไงบ้างยูมีพลัส
ก็แบบพลิกชีวิตเลยค่ะ จากที่ติดลบศูนย์นะคะ เข้ามาพลิกชีวิตยูมีพลัสคือบริษัทที่มีองค์ประกอบของความสำเร็จที่สมบูรณ์และลงตัวที่สุดค่ะบริษัทมีระบบในเรื่องของโรงเรียนสอนธุรกิจ ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ขอให้คุณตัดสินใจลงมือทำค่ะ
ผมติดลบอยู่ สิบ ล้านนะครับ เมื่อปี หกสิบ นะครับได้มาพบกับบริษัทยูมีพัฒน์นะครับ ก็พลิกผันนะครับ เมื่อปีแรกเองครับสามารถชดใช้หนี้นะครับ สิบ ล้านนะครับ แล้วก็มีรายได้หลายสิบล้านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานทั้งสองท่านนะครับ เป็นบริษัทที่นะครับเป็นบริษัทที่ดีนะครับ บริษัทที่สร้างสร้างคนที่เจอวิกฤตนะครับ แล้วก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจนะครับทำให้คนที่ติดลบนะครับ ตอนนี้ก็มีรายได้หลายสิบล้านนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ยูมิพัฒน์เปลี่ยนแปลงนะครับทำให้เราเนี่ยเราประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีรายได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เรียกว่าเราสามารถมีทีมแล้วเราก็มีรายได้แบบ passive income ได้ด้วยครับ
ค่ะ
Umeplus เนี่ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เหมาะสมในการที่จะมาสร้างเป็น ธุรกิจอีกช่องทางหนึ่งเป็นรายได้ช่องทางหนึ่งของเรานะครับเพราะว่าอาชีพนี้เนี่ยจริงๆพวกเราเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการเครือข่ายนะครับผู้ประกอบการเครือข่ายเลยเทียบเท่ากับการเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ได้เลยครับ
ตัดสินใจ เลือกธุรกิจนี้เขาเปลี่ยนแปลงให้เราเร็วขนาดไหนคะ
บริษัทยูมีพลัสนะครับก็เป็นบริษัทที่ตั้งมาแล้วปีนี้ปีที่ แปด จะขึ้นปีที่ เก้า เป็นบริษัทที่ทางพระท่านประธานทั้งสองท่านมีวิสัยทัศน์ท่านมีประสบการณ์ตรงนะครับท่านต้องการที่จะสร้างให้บริษัทยูมีพลัสนั้นเป็นสถาบันในการที่จะช่วยคนนะครับให้มีสุขภาพที่ดี และมีเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืนครับ
โอ้โห นี่ขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครบ แปด ปีแล้วนะฮะสำหรับบริษัท
ค่ะ
ยูมีพลัส ครับท่านผู้ชมฮะแสดงความยินดีด้วยนะฮะก้าวสู่ปีที่
ค่ะ
เก้า อย่างมั่นคงนะครับท่านผู้ชมใครอยากจะไปเยี่ยมชมเนาะนี้เราเห็นทัชมาฮาลจำลองนะฮะที่บริษัท ยูมีพลัส
ค่ะ
นะครับตั้งใจที่จะสร้างให้เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่เนาะท่านผู้ชมก็สามารถไปได้อยู่ตรงถนนพระรามสองก็ลอง search ใน Google ดูก็ได้นะฮะหรือว่าแลบน้ำหอมเออน่าสนใจนะท่านผู้ชมนะก็ลองไปทดสอบไปลองดูได้นะครับอ่ะฝากหมายเลขแล้วก็ช่องทางติดต่อแล้วกันครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะถ้าเป็นเบอร์เนี่ยศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สอง สาม เก้า ห้านะครับอ่าเบอร์มาแล้วตรงนี้เลยขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับศูนย์
นี่ค่ะ
เก้า ห้า สอง สี่ หก สอง สาม เก้า ห้านะแล้วก็เว็บไซต์ขึ้นอีกทีไหมอ่าเว็บไซต์นะครับ
อา
ดับเบิลยู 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 ดอท ยูมีพลัส ขีดกลาง อินเตอร์ ดอท คอม หรือว่า Facebook ตรงนี้เราขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ